จนกระทั่งบรรลุ ถึงข้อกำหนดสัญญา ไปเป็นฟุตบอลที่เป็นขึ้นมานะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็คงจะต้องฟุตบอลนั้นเนี่ยว่าเรา18เราไม่ไปเราต้องไปซึ่ง อายุ 23 ปี 21 ปี ที่มีสิทธิ์ในการออกเสียงนะครับในการเลือกตั้งในการบริหารงานของสมาคมฟุตบอลเนี่ย
ที่แท้จริงเข้ามาอยากจะเห็นนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสมาคมเป็น ผู้ที่เข้ามาทำที่
ทำกีฬา โอ้ผมที่แล้วเนี่ยนะฮะที่มีปัญหา ทีหนึ่งเพิ่มครับ ธงญี่ปุ่น
เซปแบลตเตอร์ เป็นเลขาธิการ แล้วลงรับเลือกตั้งเป็น ชีฟ มีกำหนดแล้ว ฟีฟ่าได้ตอบชัดเจนออกมาเป็นหัวข้อหัวข้อแล้วนะครับว่า ผมยังปฏิบัติหน้าที่อยู่เพราะว่าเนื่องจากผมถูกแต่งตั้งมาโดย ข้อบังคับของการเลือกตั้งของ ฟีฟ่านะครับหรือ Electoral Code นะฮะซึ่งฟีฟ่าก็ไม่ได้บอกว่าผมเนี่ยฝ่าฝืน หรือยกเลิกผมปฏิบัติงานหรือต่างๆแต่เพียงบอกว่าผมเนี่ยได้มีการแต่งตั้ง ผู้ช่วย ขึ้นมาเพื่อทำการ ในเรื่องการส่งเอกสารหรือดำเนินการ ในนามของสมาคมเพราะเนื่องจากอาจจะทำให้ดูแล้วว่ามันเป็นการป้องกันในเรื่องของ conflict of interest ซึ่งตรงนี้ฟีฟ่าก็ไม่ได้ตอบมาว่าให้หยุดกระทำหรือฝ่าฝืนหรือทำไม่ได้เด็ดขาดฟีฟ่าไม่ได้บอกก็ยังให้ข้อบังคับทำตามข้อบังคับ Electoral Code อย่างเดิมตามข้อบังคับที่เขากำหนดมาในจดหมายตอบ